สาม
เอ้าสะบัด
อ่ะขึ้นเลย
เออ นั่น
ได้แล้ว
ดีแล้ว
อย่างสวนนี้เป็นสวนที่ น้องเขามัดจำไว้แล้วนะครับ ต้องมาประเมินอีกว่า มันจะตัดได้ประมาณเท่าไหร่เข่งนี้ประมาณหกพันนะครับเข่งนี้ มีประมาณ สิบกว่าลูก คลิปนี้เรามาเป็นชาวสวนเก็บทุเรียน กันสักสามวันนะครับ บางช่วงต้องขออนุญาต ใช้คำบรรยายแทนนะครับเพราะว่า น้องๆทำงานไปด้วยเปิดเพลงไปด้วยเดี๋ยวกลัวโดนลิขสิทธิ์ แบบนี้ทุกสวนเลยสิ
ไม่เหมือนอันนี้ส่วนเดียวเออส่วนแบบที่ว่าหนักสุดก็ส่วนนี้อ่ะ
หนักสุด
ส่วนอื่นอ่ะไกลถนนหมดอ่ะ
อ่า
อันนี้มาช่วยเอาให้เขา
แล้วเวลาเป็นประเมินจากดอกนี่เรา เดินดูทุกต้นไหม
ดูทุกต้น
อย่างสวนนี้เป็นสวนที่ น้องเขามัดจำไว้แล้วนะครับ ต้องมาประเมินอีกว่า มันจะตัดได้ประมาณเท่าไหร่ ต้องพา ลงใหญ่ คนจีนมาดูด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นคนรับซื้อ ให้เขามาดูว่า ขนาดได้ไหม เพราะว่าไร่นี้เป็น ไร่ที่ใหญ่แล้วก็ต้องใช้ทุนสูง เป็นล้าน พรุ่งนี้เรามาตัดดูกัน มาถึงสวนฝนตกพอดี
อืม ผมมานี่ไม่ตกเลย
แล้ว
เนี่ยขี่มาแรงขึ้น
ว่าแต่ทางเข้าลำบากเนาะ มีไปอีกไหมเนี่ย มีมีทางไปสวนอีกไหมเนี่ย หรือสุดแค่นี้ เนี่ยเรามาตามดู ทุเรียนว่ายากลำบากขนาดไหน กว่าเราจะได้นะครับ ไม่รู้พูดไปหรือยังว่าเปิดคลิป ที่สวนทุเรียนเลยนะครับ ถนนก็เข้ามาอย่างที่เราเห็น เนี่ยต้นทุเรียน โอ้ย ได้ร่มกันกล้องพอดี
เสียงโอเคนะอย่างเงี้ย
ต้นประมาณนี้กี่ปีลุง
นะ
เนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ
ต้นกี่ปี
ประมาณ
ประมาณ
สิบปีได้
ประมาณสิบปี
เพราะว่าเราไม่ได้ตอนตอนเล็กเราไม่ได้เร่งมันไง
โอ้เราไม่ได้เร่ง
เราไม่ได้ทำแบบที่เขาหัวปีท้ายปีทำใบตลอดก็จะเร็ว
เร็วใช่ไหม
อ่าเร็ว ใหญ่เร็วด้วยแต่นี่มันแบบกึ่งธรรมชาติ
สิบปีนี่กี่ ผลผลิตกี่ กี่ปีได้ผลผลิต
ได้สามปีแล้วเท่ากับ
ได้สามปี
ประมาณเจ็ดปีนะ ประมาณเจ็ดปีอ่ะ
เจ็ดปีอ๋อ
โอ้ น้องวิ่ง ดูวิ่ง
โอเคไหม
ได้หนามนี่ได้
ได้ เพราะราคาพอดีราคาพอดีพอดีแหละเพราะค่ารถค่าตัดค่าอะไรไปพอพอกันไม่กระถัวไปถัวมาแล้วพออยู่ได้เนาะเราผมไม่ได้ไม่ได้เก๊กเรื่องอะไรมากเรื่องคือว่า
แต่ทางเข้ามานี่สุดยอดเลย
ฮะ
ทางเข้ามานี่สุดยอดเลย
ต่อไปดีนี่นี่นี่โอ้โห
เดี๋ยว
กลัวไม่ทันเนี่ย
ทำรีสอร์ทแล้ว
บอกกำนันให้เขาเอา เอาหินมามาลงให้หน่อยก่อนเนี่ย
เป็นรีสอร์ทแล้ว
ไม่ถ้าฝนไม่ตกมันก็โอเคอยู่
ครับ ก็ถ้าปล่อยธรรมชาติเนี่ย เจ็ดปีหกปีเจ็ดปี
หกปีเจ็ดปี
คือไม่ได้ไม่ได้ดูแลแบบสามปีสี่ปีเหมือนเหมือนสวนใหญ่ๆเขานะ
สวนใหญ่
ไอเราเลี้ยงไปเรื่อยๆไม่ได้ทำใบแบบเพศว่าใบแก่ทำใบแก่ทำมันก็จะไวสามปีบางสวนเขามีลูกแล้ว
จึงเลยฮะ มาปุ๊กมา
ก็ข้างนอกเขามีลูกแล้วผมเข้ามาสามปีกว่าเขามีลูกหมดแล้ว
อ๋อถ้าปล่อยธรรมชาติมันก็จะ ช้า
ช้า
ลูกสวย
เพราะกิ่งเกิงมันเขาแต่งตั้งแต่ เล็กๆเลยนะ ก็เป็นผมก็ไม่เป็นหรอกก็มาศึกษาที่หลังกันแหละ
นี่เลยเหตุผลหนึ่งที่ ทุเรียนแพง ใครได้ดูคลิปไม่ต้องไปต่อ ไม่ต้องไปต่อแม่ค้ามากนะชาวสวนเพราะว่า
ทำเพื่อจะได้
กว่าจะได้ผลผลิต
ปัญหามันเยอะ
ใช่
ทำใบให้สวยพอทำใบสวย
ทีมงานเก็บนี่ส่งสั่งตรงจากยะลาเลย <laughs> สั่งตรงจากยะลาเลยนะครับ ทีแรกว่าจะลองรับดูนะครับแต่ว่าเห็น วิธีการรับแล้วผมไม่กล้าเสี่ยง กลัวโดนหน้าผาก ซื้อแล้วต้อง เคาะดูก่อนใช่ไหมถ้าขึ้น ต้องเช็คลูกก่อนใช่ไหมหรือว่าเอาทุกลูก
ไม่ก็
ต้องเคาะดูก่อน
น้อง
ไม่รับ
<laughs>
ต้นนี้เท่าแก่ขึ้นเองเลยนะครับ มีอยู่สี่ลูกเน้นๆ ใหญ่มาก ว้าว ต้องมีทักษะนะครับ
โยงก่อนยังไงเนี่ย
ทีแรกผมว่าจะลองรับดูไม่เอา
โยงก่อนไหมเสื้อสีแดง
กลัวโดน
โยงก่อน ไปเรื่อยนะ นะไปเรื่อยนะ
กลัวโดนหน้าผาก
ข้างบนอยู่หน้าฝา
นี่ปึ๊บ
แต่แก่ทั้งนั้นเลยนะข้างๆอ่ะ
ต้องมีทักษะนะครับ
โอ้ยได้นะ
ที่จริง ที่จริงฝนตกนี่ จะไม่ชอบเก็บนะครับ เพราะว่าต้นมันลื่น กลัวลื่นแล้วยังมีแมงป่องในทุเรียนอีกใช่ไหมพี่
อืมใช่โดนแล้ว
และยังลูกนี้ครับว่าเป็นลูกลูกยังอ่อนอยู่นะครับ แต่มันร่วงเองร่วงธรรมชาติ
ครับ
เพราะว่า เห็นน้องเขาบอกว่า พี่มันถีบน้องใช่ไหม
ครับ
เพราะว่า มันมันดึงอาหารไปเลี้ยงใช่ไหมเรื่องไง
ครับ ครับครับ
ดึงอาหารไปเลี้ยงลูกใหญ่แล้วก็
ครับ
ยอมสละลูกเล็ก
ครับ
ทิ้ง
อืมทำรุ่นเดียวกันอยู่ได้เท่ากันนะครับ
อืม ลูกใหญ่ดึงน้ำ
ครับ
ลูกเล็กก็ต้องสละออกจากต้น นี่เป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ การตัดทุเรียนครับต้องเก่งครับ
อืม ต้องเก่งมีทักษะ
นะ ทักษะการตัดคนไม่เคยตัดตัดไม่ได้นะครับ
อืม
ตอนนี้
เนี่ยทีแรกผมว่าจะไปรับ
ทุเรียน
ผม
ปีหนึ่งได้ปีละครั้งครับ
ผมว่าจะไปลองรับดูแต่เห็น วิธีรับแล้วไม่กล้าเสี่ยง กลัวมันโดนหน้าผาก คุณพี่เป็นเจ้าของสวนใช่ไหม
นี่คุณพี่นี่ นี่เขาเป็นเจ้าของสวนค่ะ
ขอเรียกคุณพี่นั่นแหละยังไม่แก่
จ้า
ดูยังไม่แก่เท่าไหร่เรียกพี่ก็แล้วกัน
จ้า
กี่ปีแล้วพี่ดิสวนเนี่ย
โอ้มาทำตั้งแต่ปีสองแปดนะคะ
สองแปด
ค่ะ
มามาซื้อหรือว่า มาเริ่มปลูกเลย
เป็นเป็นที่ที่ว่า คนรู้จักกันเขาแบ่งให้
อืม
เขาเป็นเสี่ยพลอย เมื่อก่อนเขามาทำเหมืองพลอยอยู่ตรงนี้
แล้วเราก็มาปลูกเองใช่ไหม
แล้วก็มา
ทุเรียนเนี่ย
แล้วเรามาปลูกเอง มาปลูกเองแล้วเมื่อก่อนนะปลูกร้อยกว่าต้นนะปีห้าห้าโดนพี่ใหญ่มาล้ม พี่ใหญ่
ต้น ไหน
ช้าง
อ๋อ
ล้มหมดสวนเลย แล้วเลยต้องปลูกใหม่แล้วเนี่ยปลูกใหม่
เหรอ อืม
งั้น
อันนี้กี่ปีแล้วครับที่ได้ผลผลิตเนี่ย
ผลผลิตนี่
ที่เริ่มเป็นผลผลิตเนี่ย
สามสี่ปีแล้ว
สามปี
อืม
เช็คนี่ต้องประสบการณ์นะ
เป็นเก่งอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
มันตัดไม่เป็นไม่ได้นะ การ
ไม่เช็คลูกนี้ต้องดูประสบการณ์ต้อง
หน้าเหมือนเป้เลย นะ <laughs> หน้าคล้ายเป้เลยกับที่บ้านคล้ายกันเลยพี่กับน้องอะผมว่าผม
ตอนนี้
นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ผมได้นั่งรถรั้วหรือรถคอก ไปเก็บทุเรียนกัน นั่งกันยาวๆเลยครับ วันนี้ข้ามจังหวัด นี่วันนี้เป็นชาวสวนอีกหนึ่งวันนะครับ ไปเก็บทุเรียน นั่งรถคอกครั้งแรก ทีมงาน ถึงถึงสวนแล้วนะครับ โอ้ย นั่งรถคอกน้ำมัน
มาทีไร
สวนนี้ข้าม มาเก็บที่ จังหวัดตากตราด ข้ามจังหวัดเลยนะ ทางไปเกาะช้างเอาถือนะ สวนนี้อาสอมาเอง นี่ ขอดูหน้าอาสอหน่อยเจ้าของลง บ๊ายบาย สอมาเองนะครับ วันนี้ต้องแยก ของสวน
อันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่เก็บ นี่ชะนีนะครับชะนี อันนี้ชะนีใช่ไหมครับ
ชะนีชะนี
ชะนี นี่ครับ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
ฝนมันตกอ๋อแต่ต้นมันนั่นเพราะมันมีแดดอยู่หน่อยนึงก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวก็คงมีแดดแล้วมั้งเออไม่รู้ว่า
เดี๋ยวก็แดดเพราะว่าฝนผ่านไปแล้ว
ใช่เออเพราะว่า
อีกหนึ่งเหตุผลที่
ได้ เฮ้ยตายอ่ะ
เมื่อก่อนเคย รู้สึกรำคาญรถคอกแบบนี้นะครับรถคอกหรือรถรั้ว ที่เวลาปาดไปปาดมาขอแทรก แต่พอมาเป็นชาวสวนอยู่สองวันนั่งรถคอก เข้าใจเลยว่า ยิ่งเป็นพวกผลไม้ เขาต้องทำเวลา คือพอเก็บเสร็จก็ต้องไปคัดแยก ที่บ้านแล้วก็ เอาไปส่งลง ภายในหนึ่งวันส่งวันต่อวัน ลงเพื่อ ไปส่งต่อยังต่างประเทศ ทำไมเราต้องซื้อทุเรียนแพงเพราะว่า คิดดูขนาดหน้าสวน มาตัดเอง ยังซื้อกับเจ้าของสวนพวกเกรด เอ โลร้อยยี่สิบ กว่าจะถึงผู้บริโภค คิดดูว่ามันจะแพงขนาดไหน กว่าจะผ่านได้หลายขั้นตอน ขนาดหน้าสวนยัง โลร้อยยี่สิบ อันนี้หมอนทองนะครับ พวกชะนีอะไรก็ราคาจะลดหลั่นกันไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่รู้ผมเคยบอกยังว่า ส่วนมากบ้านเรานะจะได้กิน เกรด C เกรด C เกรด D เพราะ A B A B C บางส่วน คัดเพื่อส่ง ต่างประเทศประเทศจีน จะชอบทุเรียนผิวสวยๆ แต่ชาวสวนบอกว่าหารู้ไหมว่าพวก ลูกเล็กๆผิวไม่สวย เนื้อจะอร่อยมากสำหรับทุเรียนนะครับ แต่สำหรับต่างประเทศเขาชอบผิวข้างนอกมันถ้าสวยก็คือผ่าน แล้วก็อีกเคล็ดลับอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะไปให้ดูว่าทุเรียนมันต่าง ประเภทไหนที่ส่งต่างประเทศไม่ได้ คือประเภทห้าโลขึ้นใหญ่เกินไป ไปส่งที่ลง เมื่อคืนนี้เขาคัดออก ก็เลยถามว่าทำไมคัดออกมีแต่ลูกสวยๆมีแต่ลูกใหญ่ๆเขาบอกน้ำหนักมันเยอะเกิน ห้าหกโล เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ดู เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่ง แล้วพวกชะนีทำไมเราไม่ ไม่เคาะดูก่อน
มันแก่แล้ว
อ๋อแก่แล้วใช่ไหม มองดูก็รู้
เอาแล้ว
มาแล้วนั่นน่ะ แม่ท่านมาแล้วก็ต้องลงก่อนนะ
ฝนตกแล้วทีมงานก็ต้องลงไปหลบฝนก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าฝนตกแล้วต้นทุเรียนมันจะลื่น รอฝนผ่านไปนิดนึงเจ้าของสวนบอกว่าปีนี้ เจอฝนทั้งปี
นี่
เอาลูกเล็กๆ
ได้ได้ได้ เอานู่นเลยละนู่น
โอ้ระวังโดน ระวังโดนกิ่ง
นะ
จะเปลี่ยนทิศโอ้โห
พวกเราอีดอก
ไหน ลูกเล็กนี่ผมขึ้นท่านหน่อยผมขอ
อ๋อ
ผมขอลองรับหน่อย ถ่ายให้หน่อย
เออ
สะบัดใช่ไหม
เออสบาย
เอา
นะ
เอาเอาเลย
เอาโอ้ย
ไม่ได้
เดี๋ยวต้องลุกไปนู่นรอให้เขาโยนมา
อ๋อ
เอออันนี้มัน
แล้วค่อยโยน จากใช่ไหม
เออ เอานะ
เอา
เอาเลย ระวังมือ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ช้ำหมด ต้องมืออาชีพ โอ้
ดูมันยาก
ไม่ใช่ง่ายๆได้เลย
ดูมันง่ายแต่
ครับ ดูเวลาน้องเขารับง่ายๆแต่เวลารับจริงไม่ได้ ไม่ไหว เหมือนจะง่าย แต่ว่า ยากมาก เนี่ยวันนี้ ต้องเก็บให้หมดสวนนี้นะครับ น่าจะเต็มคันรถ น่าจะเยอะมาก ชะนี พวกนี้คือพันธุ์ชะนี แต่ตอนนี้คือ ยุงเยอะมาก
เราเก่งตลอดเลย
อีกหนึ่ง อุปสรรคเก็บทุเรียนคือฝนใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีฝนนี่ตกไม่ได้เลยครับต้อง
กากปะเลยไม่ได้
ใช่
กากบาท
เลย
ไม่ได้เลย
เพราะว่าต้นมันลื่น
ไม่คุ้ม
ต้องไปกินข้าวก่อน เนี่ยพาสุภชัยมาก็ไม่ได้โชว์
ไม่สนใจเมียพระ
ไม่ได้
พระ
ก็รอดูรอดูฝนอีกนะครับ ถ้าแดดแดดเดี๋ยวกลับมาใหม่ ช่วงนี้ก็ได้แค่คันรถหนึ่ง เพราะว่าอุปสรรคในการเก็บ
อ่ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้ววันนี้คงหยุดหยุดตกตก ย้ายมาเก็บอีกสวนที่ ที่ต้นมันเตี้ย
เขาทาน
ที่ไม่ได้ปีนนะครับ
เรียกเขาทานอ๋อของ น้ำมัวเขายัง
เพราะว่าถ้าขึ้น ต้นสูงถ้าขึ้นต้นสูง มันขึ้นไม่ได้ต้องมา เลือกเก็บเปลี่ยนแผนมาเก็บอีกสวน ที่ต้นเตี้ยๆ หลังจากเก็บต้นสูงไม่ได้นะครับเพราะฝนตก แต่ไม่มาให้เสียเที่ยวก็มาอีกสวนหนึ่ง อันนี้มาเก็บหมอนทอง เพราะว่ามันเตี้ย เอาได้ง่าย เพราะว่าถ้าไปเก็บ แบบต้นสูงๆมันต้องได้ปีนป่ายเพราะว่าต้นทุเรียนมันจะ ต้นทุเรียนมันจะลื่น ก็เลยย้ายสวน รอให้ฝนซาอาจจะช่วงบ่าย ถ้าฝนซาเราก็จะไปเก็บ ชะนีสวนเดิมนะครับ เนี่ยต้นนี้ ลุงแกบอกว่าประมาณ ประมาณสิบปีเจ็ดแปดปีสิบปี นี่นะครับต้นหนึ่งก็ประมาณสัก ให้ลูกประมาณสักยี่สิบแต่มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ต้นนี้ รู้สึกว่าลูกใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากก็ไม่ดีนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไป ถ้าน้ำหนักเกิน ห้าโลขึ้นนี่พวกลงใหญ่จะไม่ จะไม่ค่อยอยากได้ ไม่ใช่ไม่อยากได้ไม่เอาเลยครับ ก็ขายตามบ้านเรา เพราะว่าเหตุผลเขาบอกว่าคนจีนไม่ชอบใหญ่เกินไปมันแพ็คกล่องลำบาก ไม่รู้ผมเคยบอกหรือยังนะครับว่า จันทบุรีนี่เป็นจังหวัดที่ปลูกทุเรียนเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกมากที่สุดนะครับ ลองลองลงมาก็เป็นพวกระยองระนอง แล้วก็พวกยะลาประมาณนี้นะครับ จันทบุรีมีพื้นที่ปลูกทุเรียนประมาณ สองแสนกว่าไร่ จากที่คุยกับน้องเขาเก็บทุเรียนนี่คือต้องส่งวันต่อวัน ก็ต้องไปส่งโรงใหญ่เมื่อตอนเย็นๆค่ำๆโรงใหญ่ก็จะส่งออกยังต่างประเทศซึ่งมีรถตู้คอนเทนเนอร์มารับ ส่วนมากก็ไปจีนนะครับ เพราะเมืองจีนนี่จะชอบทุเรียนจากประเทศไทยมาก
กินข้าวครับ
ทีมงานกำลังกินข้าว
กำลังกินข้าวครับ
เฮ้ย
มีอะไรกิน
อืม
นี่
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
Siapa ini?
ง่ายๆกินข้าวแล้วลุยต่อ
น้องน้ำเย็น
ขอบใจกันนะ
นี่ก็ย้ายมาอีกสวนหนึ่งนะครับ ท่ามกลางฝนตก อันนี้ก็ไม่เก็บแค่นี้อีกนะครับ เจ้าของสวนยังไม่อยู่นะครับ แต่ว่าเก็บได้เลยอันนี้จะเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณนะครับ เพราะว่าอายุต้นจะหลายปีปลูกแรกๆมาเลย นี่ประมาณสี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปี มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ลุยกันเลยนะครับ
Oh, what aja aja. Bawah. Oh, ada kita main beda ni.
Oh, curi nak tak dah ha.
Oh, kita nak tak dah ni.
Eh, curi hung tu.
Curi eh. Ha.
เนี่ยที่รับนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะดูเหมือนง่าย
Oh.
ปึ๊บน่า
ดู
Oh.
ดูว่ากันเลย
เดี๋ยวอันนี้ตัดออกให้ อันนี้มันรู้
โอ้
ลูกเมื่อกี้ลูกไม่สวย
เออลูกไม่สวยเลยปล่อยทิ้งใช่ไหม
อ๋อทิ้งเลย อ่า
อ่ะ
โอ้ย
ระวังระวังเปลี่ยนเหลี่ยม
Akan.
Nak tu.
โอ้ชุลี
Ya.
Apa kali ai dah esok ni.
อึ๊บ
Boleh tak?
Oh, apa terik lah.
เย้
Tu apa tulis? Ni ya.
Mana?
Rusak apa?
นี่ดูลูกใหญ่ๆนะสุภชัยเขาจะรับ
Kunia.
ปึ๊บ นี่
No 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 no.
ฝีมือมาก
Yang lu sasa.
Mana
ไปเดี๋ยวนะ จับแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยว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 
อ๋อ
เออ
เอานะครับ
เอาสะบัดสะบัดขึ้นสูงเลยโอ้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ลุ่งไม่ลุ่ง เดี๋ยวนะ
โอเค
ก่อนก่อนจะถึงหัว
โยนใส่ใช่ไหม
เอากระสอบสะบัดแล้ว
อ๋อสะบัดใส่ใช่ไหม
เออ
เอารออีกลูกหนึ่ง
สะบัดสูงเลยขึ้น
ลูกนี้นะ
สะบัดก่อนหนึ่งสองสามเอ้าสะบัด
ขึ้นเลย
เออ นั่น
ได้แล้ว
ดีแล้ว
แต่ไม่
สะบัดให้มันขึ้น
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
เออสะบัดให้มันขึ้นสูงเลย
ใหญ่เอานะ
ไปครับ
เอาไป
ขึ้นเลย
โอ้
อ๋อดู
เกือบโดนมือ
มามา
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านต้องมืออาชีพ เดี๋ยวสุภชัยเขาลอง
ใช่
อ่ะ
เที่ยวไอ้กัน
นี่
เฮ้ย
เปลี่ยนกระสอบเปลี่ยนกระสอบ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวนี่มืออาชีพอีกคนหนึ่งนี่ นี่แบบไม่ช้ำ
สุดใช้ไว้รถมาวนละแล้วมืออีกเย่
เดี๋ยวไปตัดที่พาดออกให้นะสุภชัย
อ่ะวันนี้ เด้อ
อ่ะ อ่ะ
เด้อ
เออชนีชนี
แค่นี้ใช่ไหม
อ่ะ
เด้อ
เออ
ถามหน่อยมันแตกต่างยังไง
ฮะ
ดูยังไงชะนีกับหมอน
เด้อ
เนี่ยดูเปลือก
เปลือก ชะนีมันจะห่างใช่ไหม
อ่า
เด้อ
อ่ะ
ต้องประสานงานกันนะครับ เพราะว่าคนข้างบนกับคนข้างล่าง
อ่ะ
ต้องส่งซิก
เออ อ่ะ
โอ้ ทำไมชะนีถึงต้นสูงใหญ่นะครับ เพราะว่า ชะนีจะเป็น พันธุ์โบราณ เพราะชาวสวนจะเริ่มปลูก ชะนีก่อน แล้วค่อยมาปรับเปลี่ยนเป็น พวกหมอนทองหรือพันธุ์อื่นๆ เพราะว่า เนี่ย หมอนทองก็เพิ่งสี่ห้าหกปีสามปีสองปี แต่ชะนีจะเป็นพันธุ์แรกๆของชาวสวน มันก็เลยต้นสูงใหญ่ อย่างต้นนี้ใกล้ตายแล้ว ต้นหนึ่งก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ปี เพราะว่าเป็นไม้ยืนต้น ก็เลยเป็นข้อแตกต่างว่า ทำไมต้นชะนีทำไมถึงใหญ่ เพราะว่ามันเป็น ทุเรียนโบราณ เนี่ย เริ่มได้ สองเข่งก็ต้องใส่รถ ขนคอยไป ใส่รถบรรทุกอีกทีหนึ่งนะครับใส่รถใหญ่อีกทีหนึ่ง เก็บจากต้นแล้วก็ต้องมาคัดไซส์หนึ่ง ไซส์ A ไซส์ B ไซส์ C คนละเข่ง จะได้ส่งลงง่ายๆ
Oh, benar lu ini.
เนี่ยพอมาจากสวนมาส่งที่ แผงนี่ครับ ใหม่ๆ แล้วก็มา ผ่านการล้างล้างเพื่ออะไรครับ
ขัดลาดำครับ
ลาดำลาดำจากตามซอกใช่ไหม
ใช่ครับตาม
นี่ทีมงานคาบยาคาบลาดำนะครับนี่มาจากสวน อันนี้คือจากสวน แล้วก็ขัด พอล้างเสร็จทีมงานน้องๆล้างแล้วก็
บางส่วนเราก็ ขัดคราบราแล้วก็คราบยาที่ติดกับทุเรียนมานะครับ เพื่อทำให้ผิวมันสวย
อันนี้คือคัดที่สวยๆนะครับ พวกสวยนี่ส่งนอกใช่ไหม
เออนอก เอ บี บี
อันนี้ประมาณกี่โลครับ
สามโลกว่า
สามโล แล้วเราก็ไปส่งลงอีกทีหนึ่ง อันนี้คือหมอนทองใช่ไหม นี่ก็มีรถชาวสวนเข้ามานะครับ
ตามราคาเลย
โลหนึ่ง
นี่ลูกนี่สี่โลดิสี่โลเลย
ลูกนี้สี่โลประมาณสี่โล เนี่ยเข่งนี้นะครับเข่งนี้ประมาณหกพันนะครับเข่งนี้ มีประมาณ สิบกว่าลูก ไม่ถึงยี่สิบเลยเนาะ
ไม่ถึง สิบสองลูก
ประมาณสิบสอง สิบสามลูกเนี่ยหกพันนะครับ ทำไมมันแพงเดี๋ยวเราพาไปดูที่สวน
นี่ถูกแล้วนี่ ตอนแรกๆมันร้อยเจ็ดสิบบาท
ตอนนี้เริ่มถูกแล้ว
เก็บมาช่วงบ่าย ทำความสะอาดอะไรเสร็จคัดไซส์เรียบร้อย ก็ถึงเวลาส่งลงใหญ่เพื่อส่งไปยังประเทศจีนนะครับที่ลงใหญ่ก็จะมี รถคอนเทนเนอร์จากประเทศจีนมารอรับ คือส่งวันต่อวันเลยนะครับ
ถึงลงนี้ก็ เป็นขั้นตอนการต่อรอง ก็ขายนี่ลงใหญ่มาก อันนี้เตรียมส่งเมืองจีนนะครับ รถจีนรอ
ก็หลังจากไปเป็นชาวสวนอยู่สามวัน ได้รู้ความจริงเลยว่า ทำไมทุเรียนถึงแพง เพราะว่าขั้นตอนและกรรมวิธี ลงทุนสูงมาก